สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ สายหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ถ้าสายหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ นึกถึงที่ไหนไม่ออกนะครับ นึกถึงอั้มเองฮะ พระใหม่นะครับ นี่เบอร์โทรผมแล้วก็ เพจผมนะครับ หรือจะแอดไปที่ไลน์ที่ผม ลงไว้ให้ก็ได้นะครับ อันนี้วันนี้ผมจะมานะครับ ให้ชมนะครับ มีดยอดนิยมปี63นะครับ มีดปี63หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับ นิยมมากๆนะครับ และไม้ชุดนี้นะครับ ไม้ชุดนี้เป็นไม้ศาลา หอฉันเก่านะครับ หอที่ ศาลาที่หลวงพ่อนะครับไว้ฉัน ภัตตาหารนะครับ นี่ก็ รื้อนะครับรื้อทำใหม่นะครับ มาเอามวลสารนะครับ เอาไม้เนี่ยมาเป็นมวลสารอันนี้นะครับ มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ จะมีวาระวันเกิดอายุ 99 ปีนะครับ วางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปี แล้วก็ไตรมาส63นะครับ จัดสร้างพร้อมๆกันในปี 63 นะครับ โค้ดที่ใช้ของปี 63 ก็จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับนี่ โค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับ พัด99นะครับ โค้ดพัด99นะครับ แล้วก็ เล่มนี้จะเป็นฝีมือช่างยิ่งทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะไล่ทีละรุ่นแล้วกัน ทีละรุ่นเริ่มจากวาระวันเกิดนะครับอ่ะวาระวันเกิดเล่มนี้ก็ นะครับ จัดสร้างทั้งหมดนะครับ999 เล่มนะครับ เลขโค้ดตอบบริเวณนี้นะครับนี่ลวดลายสวยงามเลยนะครับ โค้ดที่ใช้ก็จะเป็นโค้ด พัด99นะครับ พัด99แล้วก็ตอกศาลานะครับ มีพอพานด้านในนะครับบ่งบอกว่าเป็นพัดนะครับ ชื่อหลวงพ่อพัดนะครับ คือทั้ง3เล่มนี้นะครับ ร่วมสร้างศาลา100 ปี ศาลาที่นะครับ ไว้สรีระสังขารของหลวงพ่อนะครับ ก็รุ่นนี้ สร้าง999เล่มเนาะนะครับ โค้ดบอกไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นยันนะปัตตลอดนะครับมะอะอุอักขระเลขยันตอกสวยงามนะครับอักขระเลขยันตอกว่าอสังวิสุโรปุสะภุพะนะครับ เป็นพระคาถาที่หลวงพ่อใช้บ่อยๆนะครับ ในการเสกมีดคือนวหรคุณ9แล้วก็เป็นนะโมพุทธายะ นะมะพะทะนะครับอักขระแล้วก็ ตรงนี้เขียนเป็นภาษาไทยว่าวันเกิดอายุวัฒนมงคล 99 ปีนะครับ นี่เป็นยันองค์พระปิดตานะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมมากๆเลยนะครับ นิยมมากเลยนะครับ ปี 63 นะครับ อันนี้เป็นพระเจ้าอมโลกหรือพระเจ้าห้าพระองค์ แต่ถ้ามีสัญลักษณ์ตรงนี้เขาจะเรียกว่าพระเจ้าอมโลกนะโมพุทธายะนะครับ เขียนซ้อนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ 2563นะครับทริคนิดนึงนะครับถ้าเป็นของวัดจัดสร้างเขาจะเขียนว่าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนแต่ถ้าเป็นของเช่น ลูกศิษย์ขอจัดสร้างหรืออะไรอย่างนี้นะครับเขาจะตอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ชมเขาจะตอกว่าหลวงพ่อพัด ปุญญกาโมนี่นะครับถ้าเป็นที่อื่นสร้างหรือว่าวัดอื่นสร้างเนี่ย หรือว่าลูกศิษย์สร้างเนี่ยเขาจะเขียนว่าหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับแต่ถ้าเป็นวัดสร้างเองจะต้องมีคำว่าวัดห้วยด้วน หรือทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นศิษย์สร้างและมีคำว่าวัดห้วยด้วนแสดงว่าขออนุญาตออกในนามวัดนะอันนี้คือทริคนิดนึงนะครับเคสคือ ความรู้เล็กๆน้อยๆเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ รุ่นนี้ ถึงอักขระเลขยันฝั่งนี้นะครับ นี่จิเจรุนินะครับเป็นพระคาถาคุ้มครองนะครับพุทธสังมิเป็นนะครับ มิหัวใจยอดศิลป์นะครับหลวงพ่อใช้ตัวนี้นึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงคำว่ามินะครับนึกถึงมิเนี่ยคือจบเลยนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน2563นะครับนี่อันนี้จะเห็นอยู่ในมีดหลายๆรุ่นคือ นะครับยันนะลงใบมีดสายหลวงปู่เทศนะครับต้นตำรับแห่งมีดหมออาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับหลวงพ่อพัดก็ถือว่าเป็นตระกูลของหลวงปู่เทศเลยนะครับได้ร่ำเรียนสืบทอดจากวิชาของบรรพบุรุษเลยนะครับ เล่มนี้ครับชื่อรุ่นนะครับวางศิลาฤกษ์เห็นไหมครับมีโค้ดพัด99แล้วก็โค้ดศาลาร่วมสร้างศาลาชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าวางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปีนะครับไม้เป็นไม้ศาลาหอฉันนะครับโค้ดต่อบริเวณนี้เล่มนี้จะสร้างน้อยกว่าเพื่อนเลยนะครับสร้าง500เล่มเท่านั้น500เล่มเท่านั้นนะครับมียันโภคทรัพย์ นะครับแล้วก็ต่อว่าวางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปีนะครับอักขระด้านบนก็จะเป็นนะครับ อาปามัจจุปะทีมะสังอังคุนะครับเป็นพระคาถาลงใบมีดสายหลวงปู่เทศนะครับด้านล่างจะตอกเป็นนวะหรคุณ9เห็นไหมเล่มนี้ก็จะมีนวะหรคุณ9อสังวิสโรปุสะภุพะนะครับนี่อันนี้เป็นยันองค์พระปิด เป็นยันองค์พระคล้ายๆกับองค์พระปิดตานะครับหรือว่ายันองค์พระมหาอุดนะครับนี่สวยงามนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับพระเจ้าอมโลกตอกเป็นนะโมพุทธายะล้อมรอบไปด้วยนะมะพะทะนี่นะครับ ฝีมือช่างยิ่งตอกค่อนข้างสวยนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นนะครับกระบองขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับคืออาวุธนะครับอาวุธเทพนะครับ นี่เวสสุวรรณสะขทาวุธังนะครับเป็นอาวุธที่ร้ายแรงมากนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน2563อันนี้เป็นยันนะปัตตลอดมหาอุอันนี้เป็นมหาอุนางโลมนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่ามวลสารดีมากนะครับมวลสารตามตำราเลยไม่ว่าจะเป็นเกศาชานหมากผงพุทธคุณต่างๆนะครับ เหล็กเนี่ยลืมบอกไปว่าเหล็กที่หล่อเนี่ยคือเหล็กจากบล็อกเหรียญของหลวงพ่อพัดที่เขาเอามา ทำลายบล็อกแล้วเอาบล็อกมาไว้ที่วัดเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็เห็นว่าเป็นเหล็กที่ค่อนข้างแข็งเหล็กค่อนข้างดีก็เลยนะหลอมนะครับทำการพรีหลอม แล้วเอามาทำใบมีดนะครับทำไมต้องทำการพรีเพราะบล็อกตีพระบล็อกปั๊มพระเนี่ยต้องมีการเสกด้วยมีการบวงสรวงด้วยเพื่อให้บล็อกคงทนนะครับไม่แตกถ้าเราไม่มีทำพิธีบวงสรวงเนี่ยบล็อกแตกมั่งอะไรบ้างนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ นะครับน่าใช้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะบอกราคานะ ส่วน นะครับนี่เล่มนี้คือไตรมาส63นะครับต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับจำนวนการจัดสร้าง600เล่มโค้ดจะเป็นเหมือนกันโค้ดพัด99โค้ดศาลานะครับนี่สวยงามนะครับ ยันเถาะนะครับอันนี้เป็นยันเถาะคุมหรือว่าเถาะปืนแตกสายหลวงพ่อพัดเรียกว่าเถาะปืนแตก นะครับ นี่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนที่ระลึกศาลา100ปีนะครับปลุกเสกในไตรมาส63นะครับเขาเลยเรียกรุ่นนี้ว่าไตรมาส63นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับพระคาถาเปิดจิตระโชหะระนังนะครับบทเต็มก็คือระโชหะระนัง ละชังกรติโลกวิทูนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเป็นพระคาถาเปิดจิตส่วนตรงนี้นะครับเป็นยันนะซ่อนหัวอันนี้เป็นคาถาที่ได้ร่ำเรียนจากหลวงพ่อเดิมยันที่ใช้ร่ำเรียนจากหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะเป็นยันนะซ่อนหัว นะครับณห้ามโมปิดพุทธมิตรบางตัวทาล้อมตัวหายตัวณบัดนี้ณจงโมจังงังพุทธกำบัง ทาละลายทลายศูนย์เปล่านะครับเป็นคาถาเนี่ยคาถาใช้ตัวนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้ถึงกับหายตัวกันได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับพิธีจิตถึง นะครับ ส่วนตรงนี้นี่เป็นยันนะลงใบมีดนะครับนี่ ยันนะลงใบมีดอักขระก็จะตอบเป็นติติอุนินะครับเป็นหัวใจพระธรรมจักรส่วนตรงนี้เป็นนวหรคุณ9เห็นไหมนวหรคุณ9มีทุกเล่มเลยนะครับแต่อันนี้ตอกเป็นแบบเรียงนะครับก็คืออสังวิสุ โลปุสะภุพะนะครับนี่ นวหรคุณ9เนี่ยแกะมาจากบทอิติปิโสนะครับรัตนมาลานะครับอันนี้เป็นยันใบพัด นะครับมะอะอุอันนี้เป็นยันนะฤชานะครับมหารวยนะครับมหาเขาเรียกว่า มหาเสน่ห์โดดเด่นเลยนะเมตตาเนี่ยอันนี้เลยเนี่ยครับยันนะฤชา นะครับก็ถือว่าครบเครื่องนะครับราคาก็นะครับณเวลานี้นะครับผมต้องบอกว่าราคามันขยับขึ้นทุกวันเลยขึ้นจากอะไรขึ้นจากการที่ผมซื้อเข้านะครับราคาซื้อเข้าต่างคนก็ต่างหวงพอผมแบ่งปันไป ลูกค้าที่เขาเอาไปเขาก็หวงแหนนะครับเราก็ต้องไปหาซื้อใหม่คนนู้นก็เห็นราคานี้ราคานี้ราคาก็เลยค่อยๆขยับขึ้นมีความต้องการมากขึ้นลองสังเกตนะอันนี้สร้าง999อันนี้สร้าง500อันนี้สร้าง600มันมีแค่นี้พี่นะครับมันจะพอกันไหมสำหรับลูกศิษย์หลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นสายหลวงพ่อเดิมสายหลวงพ่อกวยนะครับสายหลวงพ่อกันนะครับก็เข้ามาเล่นนะครับสายหลวงพ่อพัดนะครับเพราะว่าชัดเจนเล่นดูง่ายณเวลานี้ยังดูง่ายนะครับอนาคตของเก๊ขึ้นมานะครับดูยากกันเลยทีเดียวนะครับเล่มนี้ผมเปิดไว้นะครับ เป็นวาระวันเกิดนะครับวาระวันเกิดนะครับเปิดไว้ 4,000 บาทนะครับส่วน2รายการนี้ 4,500 บาท นะครับราคาขึ้นอยู่กับต้นทุนที่ได้มาณวันนี้นะครับราคามีโอกาสที่ขยับขึ้น นะครับเรื่อยๆเลยนะครับใครชอบรายการไหนก็ทักหาผมแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมครับสวัสดีครับ